สวัสดีครับ สำหรับรถพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานจอดนานๆนะครับ พอจะใช้งานนะครับ แบตหมดนะแบตไม่เก็บไฟ วันนี้ผมมีอุปกรณ์นะครับ เป็นขั่วแบตเตอรี่นะครับ สามารถตัดกระแสได้นะครับ โดยไม่ต้องถอดขั้วออกจากแบตนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ไม่ยากนะครับ เพียงถอดขั้วเก่าออกนะครับ แล้วนำขั้วใหม่เข้าไปติดตั้งแทนที่เดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราถอดขั้วเก่าออกก่อนเลยนะครับ สำหรับของผมนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะเอา ขั้วแบตเตอรี่อันเก่านะครับ ติดตั้งเข้ากับ ขั้ว ตัวใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากนะครับ จากนั้นเราก็ขันให้แน่นครับ ข้อดีของขั้ว ที่ตัดกระแสได้นะครับ เวลารถจอดนานนะครับ เราก็สามารถขันให้ตัดกระแสได้นะครับ กันไฟรั่ว กันไฟหมดหม้อนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาขั้วใหม่ครับ ใส่ไปกับแบตเตอรี่ครับ เราก็ทำการไขให้แน่นนะครับ ขั้นตอนมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็สามารถติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ สามารถตัดกระแสได้ ง่ายๆครับ เวลารถจอดนานๆนะครับ หมดปัญหาเรื่อง ไฟรั่วนะครับ ไฟหมด ถ้าพี่ๆชอบนะครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ ผมจะใส่ลิงก์ ไว้ข้างล่างนะครับ